สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็นำเรื่องราวคำพูดของนักปราชญ์ของทั้งโลกเลยไม่ว่าตะวันออกตะวันตก สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของชีวิตและสังคม แต่ก็เยอะนะครับเรื่องชีวิตและสังคมมันก็เกี่ยวกับเรื่องราวการดำเนินชีวิตวิธีการใช้ชีวิตสังคมเราเป็นยังไง ก็มาฟังนะครับ วันนี้ประโยคแรกสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เอาของไทยเราก่อนนะฮะเป็นพระ สงฆ์ของเรา ท่านบอกว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากฝากให้คิด ทางชีวิตจะรุ่งโรจน์โสติผลรู้โง่รู้ฉลาดปราดเปรื่องตน โง่สิบผลดีกว่าเบ่งเก่งเดียวเดียว นะ อันนี้ก็ชอบเอาไปใช้โง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากหมายความว่า คือไม่ใช่โง่นะ ไอ้คำว่าโง่ไม่เป็นเนี่ยก็ต้องแกล้งโง่แซงโง่ ในหนังสือจีนมีเล่มหนึ่งเนี่ยคนฉลาดแซงโง่ คือแซงโง่แซงไม่รู้ซะมั่ง อย่าจะไปอวดรู้อย่าไปอวดรู้ คือแซงรู้มั่งไม่รู้บ้างอะไรต่างเนี่ยถ้ารู้ไปทุกเรื่องเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นแบบม้าเจ๊กเอียวซิ่วเนี่ยตายฟรีนะไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีใครจารึกจดจำไว้ด้วย เพราะนั้นสมเด็จพระมหาวีระวงศ์บอกว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากฝากให้คิดทางชีวิตจะรุ่งโรจน์โสติผล ชีวิตจะรุ่งโรจน์โสติผลต้องรู้โง่รู้ฉลาดปราดเปรื่องตนโง่สิบผลดีกว่าเบ่งเก่งเดียวเดียว นะเรื่องนี้ก็นึกถึงม้าเจ๊กนั่นแหละครับเอียวซิ่วกับม้าเจ๊กเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยอวดรู้นะ อ่าไม่ไม่ไม่อวดโง่นะอวดรู้อวดรู้นี่อวดก็ไม่ดีนะอวดดีก็ไม่ดีนะฮะอ่าแต่ถ้าจำมาอวดดีจำอวดที่นายงนะนงนะอะไรเนี่ยเขามาเล่นนั่นแหละสามนาเนี่ยนะนะพวงนะโยงนะนงอันเนี้ยจำอวดเอามาอวดเออ นะในนี้ก็บอกว่าอย่าไปอวดฉลาดนะแซงโง่ซะบ้างมาเจ๊กนี่เป็นยังไงตัวอย่างเนี้ยใช่เลยคืออวดรู้ไงว่าเก่งโอ้โหอย่างนู้นอย่างนี้ทับศึกมายังไงสู้ได้อ่านพิชัยสงครามตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย โอ้ให้พระเจ้าโจยอยมาเรายังรบชนะเลยก็ว่าไปนั่น นี่สุมาอี้มาแหมจิ๊บจิ๊บสุมาอี้จิ๊บจิ๊บได้ไงคงเบ้งยังไงท้องมาแล้วเลย ไอ้สุดก็ทำทันบนกันรับประกันว่าถ้าแพ้มาโดนประหารทั้งครอบครัว ในที่สุดก็ประมาทข้าศึกเนี่ยไปอยู่บนภูเขา ขงเบ้งสั่งให้ตั้งค่ายอยู่หลักข้างล่างคล่อมทางไม่เอาไปอยู่บนภูเขา สุมาอี้ก็ตกใจว่ามีคนมารู้ตัวรู้ได้ยังไงเราจะมาทางนี้ พอ ก็ชมเชยขงเบ้ง แต่พอถามชื่อแม่ทัพบอกมาเจ๊กน้องมาเรียกโอ้โห สุมาอี้บอกโอ้พระเจ้าเข้าข้างเราแล้ว เพราะคนผู้นี้มีแต่ชื่อแต่ไม่ได้มีเกียรติประวัติอะไรไอ้สุสุมาอี้ก็ล้อมเขาอยู่พอล้อมเขาไอ้มาเจ๊กก็ลงไม่ได้ไงทหารมาเจ๊กจะลงเอาน้ำเอาอะไรเสบียงไม่ได้ ในที่สุดก็อดอดอยากอยากก็ต้องลงมาก็โดนเกาทันสอย สองหมื่นห้าพัน เกลี้ยง นี่แหละอวดโง่อวดอวดรู้อวดอะไรต่างๆเหล่านี้ในที่สุดก็พากองทัพเข้าไปพ่ายแพ้ ไอ้เอียวซิ่วก็เหมือนกัน รู้มาก โจโฉให้สัญญาณคืนนี้อ่า พอกระดูกไก่กระดูกไก่ก็เอ๊ะกินก็ไม่ได้จะขายก็เสียดายมันยังมันๆอยู่ ก็เลยแปลความว่าโจโฉจะถอยทัพก็เลยสั่งให้ลุงน้องลูกน้องก็รู้ว่าจะถอยทัพก็เก็บข้าวของ โจโฉก็ยั่วที่ใครสั่งให้เก็บ โอ้โหเอียวซิ่วเท่านั้นแหละ หัวหลุดจากบ่าทันทีนี่ฮะโง่ไม่เป็นมันต้องแกล้งโง่แกล้งมองไม่รู้ไอ้ไม่รู้นายเขาไม่สั่งอย่างงู้นอย่างนี้ อ่าอย่าไปรู้ทุกเรื่องเพราะเรื่องบางเรื่องเขาก็ไม่ให้เรารู้นะฮะ เพราะฉะนั้นโง่ไม่เป็นเป็นอย่างแกล้งโง่ก็คือแซงโง่มองข้าม ถ้าธรรมะจ๋าๆหน่อยก็ของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในธรรมบท บอกว่าบางครั้งมนุษย์เราก็ต้องทำตัวเป็นค้องแตก ไม่ใช่ท้องแตกนะค้องระฆังนั่นแหละพอมันแตกแล้วมันก็เคาะไม่ดังพอเคาะไม่ดังมันก็ไม่ได้อวดตัวอวดตนพระพุทธเจ้าพูดถึงกับการทำตัวเป็นค้องแตกเนี่ย เธอก็ใกล้จะนิพพานแล้ว ใกล้จะนิพพานว่าเพราะพวกคนเนี่ยของดีไงพอถ้าใครมาฝ่าดินทาเราได้ยินซ้ายขวาหน้าหลัง เรียบร้อย นะถ้าเราหูดีหมดเลย เขาเรียกว่าอะไรหูทิพย์อะได้ยินมันคนนินทาทั้งโลกทั้งประเทศเนี่ยเราตายก่อนเพราะมันไอเขาให้หูเราไม่ต้องได้ยินไกลไม่ต้องเป็นหูทิพย์นะดีแล้วเพราะบางคนไปส่อ ทุกเรื่องนะไปแส่เขาทุกเรื่องเลยไม่ได้นะอันนี้เราแซงโง่นะครับเพราะนั้นเรื่องนี้สำคัญเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แม้แต่พระพุทธเจ้ายังยอมรับว่าถ้าทำตัวเหมือนดังประดุจประดุจดังค้องแตก เจ้าก็ใกล้จะนิพพานเข้าไปทุกทีแล้วเห็นไหมคือบางทีก็ฟังสักแต่ว่าฟังภาษาพระได้ยินสักแต่ว่าได้ยินได้เห็นสักแต่ว่าได้เห็นอะไรเนี้ยพวกนี้ นี่ก็สำคัญนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของอ่าชีวิตและสังคมอีกท่านหนึ่งรัฐยาตคิปปริง ท่านบอกว่าลูกเอ๋ย ถ้าหากลูกมีสติมั่นคงเยือกเย็นในขณะที่คนอื่นตื่นกลัวสิ้นหวังหรือหันมากล่าวร้ายตำหนิลูก ถ้าลูกรักษาคุณธรรมไว้ได้เมื่ออยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก ถ้าหากยังไม่ลืมตัวแม้ลูกได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโต ถ้าลูกสามารถบังคับใจ คิดและก็ พลัง ความเข้มแข็งให้เป็นประโยชน์อยู่เป็นนิจ ถ้าลูกยังมีกำลังใจแม้เมื่อยามอับโชควาสนา โลกและความดีงามของโลกจะเป็นของลูกและลูกก็จะเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าควรแก่โลกอย่างแท้จริง อันนี้ยาวนิดนึงแต่ว่า รัฐยาคิปิงเนี่ยเขาก็จะพูดไว้เป็นวรรคเป็นวรรคเป็นวรรควรรคสั้นๆเนี่ย หากลูกมีสติมั่นคงเยือกเย็นในขณะที่คนอื่นตื่นกลัวสิ้นหวังหันมากล่าวร้ายตำหนิลูกเห็นไหม วรรคนี้ก็สำคัญ เวลาคนถูกใส่ร้ายป้ายสีก็จะสวนกันไปสวนกันมาเนี่ยเนี่ยผู้เจ้าท่านก็โดนเยอะในสมัยพุทธกาลเดี๋ยวก็โดนนางจินจามานวิกานางสุนทรีเทวทัต หรือพวก เดียรถีทั้งหลายเนี่ยท่านก็ต้องเฉยไว้พอโต้ตอบไปโต้ตอบมาก็เหมือนขว้างของเหม็นๆขว้างน้ำคำไปเขาก็ขว้างมามันก็เปลอะด้วยกันทั้งคู่นะฮะ เนี่ยเขา กล่าวร้ายลูกถ้าลูกรักษาคุณธรรมไว้แม้เมื่ออยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก คนหมู่มากนี่ก็จะมีดีมีไม่ดี เหมือนที่ขงจื้อบอกว่าเดินไปด้วยกันสามคนย่อมมีเป็นครูของเราอยู่ได้ไอ้คนไม่ดีก็เป็นครูคนดีก็เป็นครูนะครับ เพราะนั้นเมื่อคนมาตำหนิติเตียนอะไรก็ไม่จะไปสวนอะไรมากถ้าเราไม่จริงเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่า มันก็ ปล่อยไปตามลมตามแรงอย่าไปสนใจใส่ร้ายป้ายสีมันมีอยู่ทุกวงการไปดูนักการเมืองก็ได้ เนี่ยกว่าจะพิสูจน์ว่าถูกว่าผิดเนี่ยมันไปกันซะแล้วนะได้ดิบได้ดีไปแล้วมันเลยป้ายไปแล้วบางทีบางคนเสียผู้เสียคนไปแล้วนะนี่ก็เป็นกลยุทธ์นั่นแหละ เราอยู่ในโลกเราก็ต้องเจอนะทุกคน อ่าเขาบอกว่า หากลูกไม่ลืมตัวแม้ลูกได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่เป็นโต เนี่ยได้ดิบได้ดี ไม่ลืมตัวตรงนี้สำคัญก็เหมือนสอนลูกก็สอนคนเราเนี่ยบางคนเนี่ยก็มาด้วยกันจากน้อง บ้านนอกคอกนาพอได้ดิบได้ดีแล้วมันต่างกันต่างกันก็ลืมตัวลืมตนเหมือนคน วัวลืมตีนนั่นแหละที่ภาษาชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ยที่คนไทยเราชอบเป็นเหมือนวัวลืมตีนแต่มีเยอะครับ มีเยอะแต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เราก็อย่าไปทำอย่างเอาอย่างเพราะฉะนั้นวัวต้องไม่ลืมตีนแล้วก็ได้ดิบได้ดีก็อย่าลืมต้นฉบับต้นตอคุณ ความดีที่เราได้เนี่ยมันได้เพราะใคร เพราะพ่อแม่ใช่ไหมที่เลี้ยงดูเรามาพี่เลี้ยงใช่ไหมครูบาอาจารย์ใช่ไหม แผ่นดินไทยเรานี่ใช่ไหมที่ให้ข้าวให้ปลาให้เราที่ซุกหัวนอนเนี่ยให้นึกถึงบุญคุณของคนพวกนี้ไว้เราเราก็จะมีความสุขนะครับ ถ้าหากยังไม่ลืมตัวแม้ได้ดิบได้ดีเป็นอย่างไรถ้าลูกสามารถบังคับใจความคิดพลังความเข้มแข็งให้เป็นประโยชน์อยู่เป็นนิด นี่เห็นไหม คือได้ดิบได้ดีเราก็ต้องเอาไอ้สิ่งที่เราได้เนี่ย เอามาทำประโยชน์ ไม่ใช่ไปทำโทษ เพราะเวลา มวลรวมของของชีวิตจริงๆอ่ะ มันอยู่ที่สองตัวครับคือบุญกับบาปเท่านั้นแหละ ไม่ว่าจะปาทาดีลิงคอนคานาดีจอร์จวอชิงตันหรือว่าประเทศไทยเราประเทศจีนเมาเซตุง เติ้งเสี่ยวผิงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สุดท้ายเนี่ยถ้าเขาทำดีบุญกุศลเยอะเขาก็จะไปภพภูมิที่ดีถ้าเขาทำชั่วร้ายเลวทรามในโลก แม้จะดูประเทศเจริญรุ่งเรืองแต่ว่าไปเอารัดเอาเปรียบเขามาเหมือนบางประเทศเนี่ย มันก็จะต้องได้รับบาปรับกรรมไปนั่นแหละมันก็มีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเราศึกษาให้ลึกลงไปอีกเนี่ย เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เนี่ยสุดท้ายมันบุญกับบาปเท่านั้นแหละ ไม่งั้นพระเจ้าท่านก็อยู่ในวังนี่เงินทองอีหนูอะไรต่ออะไรเยอะหรือไปเกิดเป็นพระอินทร์ก็ได้เมียทั้งสี่สี่คนหลักๆแล้วยังมีย่อยอีกเป็นร้อยเป็นพัน นั่นแหละ แล้วไม่รู้จะเท่าไหร่ก็เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเทวดาต้องดิ้นรนกลับมาเกิดอยู่บนโลกมนุษย์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เกิดอยู่ชั้นดุสิต สุดท้ายก็ต้องกลับมาเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเป็นเจ้าชายเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินแล้วก็ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องเกิดอีกไงต้องต้องเกิดอีกก็เลยบวชดีกว่าพอบวชเป็นบรรลุเป็นพระอรหันต์คราวนี้มันต้องเกิดแล้วพอไม่เกิดก็ไม่เป็นไรก็เลยสั่งสอนเวไนยศาสตร์นี่คือ วงจรของคุณงามความดีเอามาเล่าสู่กันฟัง เขาบอกถ้าลูกยังมีกำลังใจแม้ยามอับโชควาสนา ยังมีกำลังใจแม้อับโชคตรงนี้สำคัญนะครับ เวลาเราเจอไฟแดงของชีวิตเนี่ย เราต้องถอยหลังขึ้นมาถอยหลังออกมา เหมือนเวลาเราดูทะเลถ้าไปใกล้ๆทะเลมันจะไม่เห็นกว้างแต่ถ้าถอยหลังจากทะเลมันจะเห็นกว้างเวลาเรามีความทุกข์ต้องถอยหลังออกมานิดนึง ดูว่าความทุกข์มันเกิดเหตุมันเกิดขึ้นยังไงเกิดจากตัวเราหรือเกิดจากปัจจัยแวดล้อม แล้วเราก็อย่าไปท้อแท้เพราะมนุษย์เนี่ยมันก็หลีกไม่พ้นหรอกพระพุทธเจ้าก็ลองผิดลองถูกต้องหกปี กว่าจะบรรลุพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ลองผิดลองถูกขนาดท่านเรียนมาในวังเรียน วิศวามิตรอะไรต่ออะไรอาจงอาจารย์มาเยอะแยะมาอยู่กับอาราดาบทอุทกดาบทเนี่ย นะท่านก็ยังไม่ไม่บรรลุจนกระทั่งมาศึกษาค้นคว้าด้วยตัวท่านเอง เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเจอทุกข์ อยู่แล้วไม่งั้นพระเจ้าไม่เอาทุกข์ขึ้นหน้าหรอกในอริยสัจสี่ความจริงสี่ประการทุกข์นี่แหละเป็นตัวทำให้เวียนว่ายตายเกิดทุกข์สมุทัยสาเหตุของการเกิดมันสาเหตุพระเจ้าก็บอกอีกแหละว่าสาเหตุมันก็คือตัณหาไง นิโรธอ่ามันจะดับได้ไหมมรรคไงมรรคก็คือมรรคมีองค์แปดนะ ที่เราท่องกันนะเออมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาอาชีวะอะไรไล่ไปเรื่อยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีกำลังใจแม้อับโชควาสนานะฮะ โลกนี้และความดีงามของโลกจะเป็นของลูกและลูกจะเป็นมนุษย์ที่มีคุณค่าควรแก่โลกอย่างแท้จริง คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ต้นมาที่ว่าเนี่ยเนี่ยเยือกเย็นขณะที่คนอื่นเขาตื่นกลัวเลวร้ายมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนชีวิตเราก็ต้องผจญภัยกับ ทะเลเวลาเราออกทะเล ทะเลมันไม่ได้เรียบเนี่ยเดี๋ยวก็มีคลื่นเดี๋ยวมีโขดหิน เดี๋ยวก็มีโจรสลัดเดี๋ยวก็มีพายุพัดเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละเหมือนกันเนี่ยหรือขับรถเดี๋ยวก็เจอรถติดเจอไฟเขียวไฟแดงเจอรถปาดหน้าชีวิตมนุษย์มันก็เหมือนกัน นะจะเอาแต่สุขโอ้ยตั้งแต่ต้นจนจบไม่ใช่ เหมือนเราเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นมันก็ร้อนไงพอพระอาทิตย์ไปพระจันทร์ก็มา อ่ามันก็มีร้อนมีหนาวมีเย็นมีอะไรต่างๆเหล่านี้ผสมผสานตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิด เรียกว่าวนเวียนอยู่อย่างนี้มันก็จะต้องมีเรื่องราวพวกนี้เข้ามาให้เราได้เกี่ยวข้อง อีกทักท่านหนึ่งอีสป อีสปนักเล่านิทานระดับโลกนะชาวกรีกอีสปบอกว่าชีวิตที่เรียบง่ายอ่อนน้อมเพียบพร้อมไปด้วยสุขสันติ ดีกว่าชีวิตที่หรูหราแต่เต็มไปด้วยภยันตรายและการเสี่ยง การยโสโอหังจะมาก่อนความพินาศหายนะ เราจะดูบุคคลได้โดยเพื่อนฝูงที่เขาสมาคมคบหาสมาคม การแนะนำง่ายกว่าการปฏิบัติ เราจะรู้จักต้นไม้ด้วยผลของมันภัยพิบัติเป็นเครื่องทดลองความจริงใจของเพื่อน อีสปพูดเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ประโยคนะครับ หกเจ็ด ประโยคเออหกเจ็ดวรรคเนี่ยง่ายๆแต่ว่าสำคัญทุกวรรคสำคัญทุกวรรคถ้าเราน้อมนำไปปฏิบัติได้ก็จะดีอ่าผมจะสรุปสั้นๆชีวิตที่เรียบง่ายอ่อนน้อมเพียบพร้อมด้วยสุขสันติดีกว่าชีวิตที่หรูหราเอาแค่นี้ เราก็จะเห็นว่าชีวิตหรูหราใส่ นาฬิกาใส่แหวนราคาแพงๆเสื้อแพงๆแต่ในใจไม่ได้มีความสุขก็ไม่มีประโยชน์ แต่ชีวิตที่เรียบง่ายน่ะดีกว่า เรียบง่ายคืออะไรเสื้อผ้าก็ธรรมดา รองเท้าธรรมดาเนี่ยนอนก็ธรรมดากินข้าวอาหารธรรมดาเนี่ยไม่อ้วนไม่อะไรต่างโรคภัยไข้เจ็บก็ไม่เกิดเนี่ยเรื่องธรรมดานี่แหละธรรมดามันก็มาจากธรรมชาตินั่นแหละ มันมันดี ต่อมาการยโสโอหังจะมาก่อนความพินาศเนี่ยคนจะเจ๊งบงจงเบงหรือจะไปที่ชอบก็ต้องมาโกงคอโกงอะไรต่ออะไรยโสก่อนมานะไม่ใช่จังหวัดยโสนะยโสโอหังนี่แหละมาก่อน เราจะดูบุคคลได้ที่เพื่อนที่เขาคบอันนี้สำคัญ เรารู้ว่าไอ้คนกอไก่ขอไข่เป็นอะไรก็ดูคนที่มันไปเดินด้วยที่คุยด้วยนะฮะคบด้วยกินเหล้าด้วย ทำบุญด้วยเนี่ยคนอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้ไม่งั้นมันคบกันไม่ได้หรอกนะไก่ก็ต้องคบกับไก่เป็ดก็ต้องคบกับเป็ดนั่นแหละนะงูก็ต้องคบกับงูอีแร้งก็คบกับอีแร้งหงก็ หงหงจะไปอีแร้งจะผสมกันไม่ได้นะฮะ เขาบอกว่าการแนะนำง่ายกว่าการปฏิบัติ เห็นไหมครูอาจารย์สอนได้หมดแต่พอถึงตัวเองแก้ปัญหาไม่เป็นเห็นไหม เราจะรู้จักต้นไม้ด้วยผลอันนี้กฎแห่งกรรม กล้วยมันก็ออกเป็นกล้วยดินะ มะนาวก็ต้องออกลูกเป็นมะนาวนี่กฎแห่งกรรมทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ภัยพิบัติเป็นเครื่องทดลองความจริงใจของเพื่อนอันนี้สำคัญนะครับ เวลาเรายากจนเวลาเราได้รับโรคภัยไข้เจ็บดูซิว่าใครจะเป็นเพื่อนที่แท้จริงจะตามมาดูเราช่วยเหลือเรายามที่เราตกระกำลำบากสำคัญนะครับของอีสปเนี่ยหกเจ็ดข้อคิดเนี่ยสำคัญมากขอให้เป็นข้อคิดนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตก็จะมีความสุขสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่ลู่พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากิน